สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เช่นเคยนะครับ ออกมาหาตีผึ้งตีมิ้มกันนะครับ เห็นผึ้งเอาผึ้งเห็นมิ้มเอามิ้มนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา เที่ยงแล้วนะครับ เที่ยง เที่ยงสิบสี่เที่ยงสิบสี่แล้ว เพิ่งออกมาครับเพิ่งทำงานบ้านเสร็จเพิ่งออกมา ก็เดี๋ยว มารอติดตามกันนะครับว่า จะได้กี่รังนะครับ เพราะว่าอากาศอากาศแห้งแห้งแห้งเกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่รัง ก็ มาหาตรงตรงที่เคย มาหาตอนคลิปก่อนๆแล้วครับ หาตามพุ่มข่อยข้างทางนะครับ ที่อยู่ตามเสาไฟฟ้านะครับ เอาครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะเจอกี่รังนะครับ จะได้กี่รังนะครับ ครับเดี๋ยวพา เข้าไปดูพุ่มแรกเลยนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าพุ่มพุ่มนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าพุ่มนี้ก่อนเลยนะครับ เอาครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับผม โอเคครับพี่น้องเข้ามาแล้วครับ พุ่มแรกก็เจอเลยครับ รังใหญ่ด้วยนะครับ รังมิ้มใหญ่ด้วยนะครับ พุ่มแรกเจอเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรังนะครับ นี่ครับ รังมิ้มนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม นี่ครับรังเบลเลอร์เลยนะครับ หัวน้ำหวานอุ้มๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจุดธูปเข้าตีเลยครับ ครับ จุดธูปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเข้าตีเลยนะครับ เพิ่งโดนควันแล้วนะครับ โอ้ อยู่นานเลยครับรังแกเลย โอ้หัวน้ำหวานเต็มเลยครับ หัวน้ำหวานเต็มเปี้ยเลย ปิดตาเต็มเปี้ยเลยครับ เดี๋ยวครับเคลียร์ทางเอา รังผึ้งออกก่อนนะครับ ครับตัดเลยนะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับ นี่ครับรังผึ้งนะครับหัวน้ำหวานเต็มเปี้ยเลยนะครับ สวยครับนับหนึ่งครับผม ครับเข้ามาดูพุ่มที่สอง เจอรังล้างนะครับ โอ้โห พุ่มที่สองรังล้างนะครับ นะครับรังผึ้งล้างนะครับ นะครับดำๆนั่นแหละครับ ล้างไปแล้วนะครับ โอ้โหรังใหญ่อยู่นะครับ นั่นแหละครับดำๆนั่นแหละครับ ล้างไปแล้วครับ ครับเดี๋ยวไปดูพุ่มต่อไปครับ โอ้พุ่มต้นที่สามก็ล้างอีกแล้วครับ เจอแต่ผึ้งล้างเลยวันนี้ โอ้โหพุ่มเล็กๆเองนะครับต้นเล็กๆเองบางๆล้างไปแล้ว นี่ครับ ล้างไปแล้วครับ โอ้เจอแต่ผึ้งล้างเลยครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูพุ่มต่อไปครับ ครับพี่น้องย้ายหมายมา พุ่มแรกเลยนะครับ พุ่มแรกเจอเลยนะครับ รังมิ้มนะครับรังเบลอเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับรังมิ้มนะครับดำๆเนี่ยครับ นะครับ รังเบ้อเร่อเลยครับ โอ้โหซูมเข้ามาเต็มจอเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจุดธูปเข้าตีเลยครับ ครับจุดธูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เข้าตีเลยครับ ครับหัวน้ำเบลเลอร์เลยนะครับ หัวน้ำเบลเลอร์เลย ครับเดี๋ยวให้ดูหัวน้ำนะครับ โอ้โหหัวน้ำนะครับเบลเลอร์เลยนะครับ เห็นไหมครับหัวน้ำเบลเลอร์เลยนะครับ ครับเดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ นี่ครับหัวน้ำนะครับโอเคครับเดี๋ยวตีแม่ออกก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้องรังอ่อนขาวสวยเลยนะครับ หัวน้ำเต็มทุกรูเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับ เอามาเจอผึ้งหอยจุ๊บพี่น้อง เจอผึ้งหอยจุ๊บ ทำไมถึงเรียกผึ้งหอยจุ๊บนะครับ ก็ดูขนาดรังมันนะครับ ใหญ่กว่าหอยจุ๊บหน่อยนึง เดี๋ยวถ่ายให้ดูรังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่เรียกว่าผึ้งหอยจุ๊บนะครับ ครับรังนิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดเลย ครับพี่น้องจิ๋วแต่แจ๋วนะครับหัวน้ำหวานก็มีนะครับ หัวน้ำหวานก็มีอยู่ นี่ครับ ไม่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีนะครับเต็มเลยครับ แต่มันก็รังแค่นี้นะครับผึ้งหอยจุ๊บนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหาดูรังต่อไปนะครับนะครับ พี่น้อง เข้ามาเจออีก รังหนึ่งแล้วนะครับอีกพุ่มหนึ่ง รังใหญ่อยู่นะครับ เห็นหรือเปล่า นี่ครับรังมิ้มนะครับ ครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรมควัน ตีนะครับ ครับพี่น้องตัดลงมาแล้วนะครับ หัวน้ำหวานใหญ่ๆเหมือนเดิมนะครับ เท่าแขนเลยนะครับหัวน้ำหวาน นะครับ เดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับ